คลิปนี้ค่ะแจนจะพาทุกคนนะคะไปรู้จักกับ XPENG นะคะหรือว่าเหอเสี่ยวเผิงหรือแบรนด์ของเขาเนี่ยเจาะลึกพร้อมทดสอบเทคโนโลยีของเขาแบบ Exclusive เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามารู้จักกับเหอเสี่ยวเผิงกันก่อนละกันเขาเป็นโปรแกรมเมอร์ชาวจีนที่มีเป้าหมายชัดเจนมุ่งมั่นมากๆว่าอยากจะเข้าถึงอิสรภาพทางการเงินที่ทุกคนใฝ่หาให้ได้ก่อนอายุ 40 ว่าง่ายๆก็คืออยากมีเงินกินใช้นั่นแหละทุกคนจากที่ทำงานบริษัทอยู่ทั่วไปใช่ไหมคะเขาก็ออกมาเปิดบริษัทเองในปี 2004 ชื่อว่า UC Web ค่ะ เป็นแอปพลิเคชันเว็บเบราว์เซอร์ที่ประสบความสำเร็จมากๆนะคะจนไปเข้าตาอาลีบาบาแล้วก็เกิดเป็นดีลที่ว่าใหญ่ที่สุดในอุตสาหกรรม IT ใหญ่ขนาดไหนใช่ไหมคะก็ราวๆ 120,000 ล้านบาทนี่แหละค่ะและยังเป็นผู้บริหารนะในฝั่งของ Mobile Business ของอาลีบาบาด้วยค่ะ หลังจากนั้นค่ะเหอเสี่ยวเผิงเนี่ยก็ได้กลายเป็นมหาเศรษฐีหน้าใหม่ที่มีอิสรภาพทางการเงินตรงเป้าหมายที่เขาต้องการเลยแต่ความฝันของเขานะคะไม่ได้หยุดอยู่แค่ตรงนี้ เพราะว่า Tesla เนี่ยให้แรงบันดาลใจกับเขา เขาจึงก่อตั้งบริษัทที่ชื่อว่า XPENG Motor ร่วมกับเสี่ยเหิงและเหอเถ่าค่ะที่คร่ำหวอดในวงการรถยนต์นะคะที่เรามาทั้งหมดฉันอยากจะบอกแค่ว่าพื้นเพของผู้ก่อตั้งเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะเกี่ยวกับแนวทางในการพัฒนาของบริษัทอย่าง BYD เองเนี่ยที่มีหวางชวนฝูเป็นผู้ก่อตั้งใช่ไหมคะเขาก็เคยทำงานเป็นวิศวกรเคมีทำให้บริษัทของเขาเนี่ยเชี่ยวชาญในเรื่องของการพัฒนาแบตเตอรี่หรือบริษัท Tesla เนี่ยก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของซอฟต์แวร์ค่ะ XPENG นะคะก็เช่นกันด้วยความที่เขาเป็นโปรแกรมเมอร์นะแล้วชื่นชอบใน Tesla มากๆเขาจึงเน้นไปที่การพัฒนาซอฟต์แวร์โดยมีระบบปฏิบัติการเป็นของตัวเองชื่อว่า Xsmart OS ค่ะและยังมีระบบ X-Pilot นะที่ช่วยให้รถเนี่ยสามารถขับเคลื่อนได้เองมีข่าวมาว่าเขาทุ่มทุนนะให้แผนก R&D โดยจ้างพนักงานเนี่ยมากกว่า 4,000 คนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 40% ของบริษัทเลยทีเดียวค่ะในช่วงแรกๆค่ะเขาได้รับการสนับสนุนนะคะจากการระดมทุนในบริษัทใหญ่อย่างอาลีบาบาและก็เสี่ยวมี่ใช่ไหมคะต่อมาในปี 2020 เขาก็ได้ขยายธุรกิจค่ะไปยังต่างประเทศและได้เป็น1ใน 3 แบรนด์ใหญ่ได้แก่ XPENG Li Auto และ NIO ค่ะที่ได้รับการสนับสนุนระดมทุนนะคะจากตลาดหุ้นอเมริกาถึง 1.5 พันล้านเหรียญสหรัฐต้องบอกว่า XPENG นะนอกจากในจีนยังประสบผลสำเร็จนะคะในแถบยุโรปด้วยโดยเฉพาะนอร์เวย์และก็เยอรมันค่ะ อยู่ในงานแล้วนะคะสำหรับ 10 ปีของ XPENG นะคะตอนนี้แจนอยู่ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนแต่บอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าเป็นครั้งแรกของแจนเหมือนกันที่ได้มาร่วมงานของเสี่ยวเผิงนะคะด้านหลังแจนนี่เขาเอารถออกมาโชว์เต็มไปหมดเลยนะคะตั้งแต่รุ่นแรกๆจนถึงรุ่นปัจจุบันเลยนะคะแล้วแถมวันนี้นะเขายังจะมีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่อีกเรียกว่าโมนา M03 จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูในงานกันค่ะ หัวใจหลักของ XPENG นะคะคือความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และการก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆค่ะ ขยายความเป็นไปได้ทางการขับขี่ให้มีมากขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเน้นเรื่องของ user centric design ด้วย ด้วยความที่เขาเน้นเนี่ยไปที่ซอฟต์แวร์มากกว่าใช่ไหมคะ สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาจริงๆเนี่ยไม่ใช่แค่ performance ว่าขับได้เร็วเท่าไหร่ไกลแค่ไหน แต่เป็นเรื่องของประสบการณ์ในการขับขี่ ซึ่งมันสำคัญมากๆนะ เพราะเราเป็นคนอยู่ในรถแล้วขับรถใช่ไหมดังนั้นนะมันต้องให้ประสบการณ์ที่ดีเราถึงจะรู้สึกดีค่ะ มันจะดีแค่ไหนถ้ารถแต่ละคันเนี่ยเรียนรู้พฤติกรรมของเรา และปรับการขับขี่ของรถคันนี้ให้มันเป็นการขับเพื่อเราโดยเฉพาะ เขาจึงเน้นไปที่การพัฒนา AI ให้มีการขับขี่ที่สะดวกสบายตามความต้องการของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันค่ะ ตัวเด่นๆเลยนะคะ ในเรื่องของซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยเขาเรียกว่า XPENG Navigation Guide Pilot แล้วก็ Advanced Driver Assistance System ค่ะ เขาบอกว่าตัว X Pilot 3.5 เนี่ยจะให้ความรู้สึกคล้ายๆกับตอนใช้ Full Self Driving ของ Tesla มันคือตัวช่วยในการขับขี่อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งการเปลี่ยนเลนนะคะ การควบคุมความเร็วตามสภาพการจราจร และการช่วยจอดรถอัตโนมัติค่ะ โดยสามารถทำงานได้อย่างลื่นไหล และปลอดภัยมากขึ้นค่ะ จากการประมวลผลนะคะ ข้อมูลแบบเรียลไทม์นอกจากนี้นะคะ ยังสามารถช่วยขับขี่ในเมืองได้ด้วย โดยมีฟีเจอร์ที่รองรับการขับขี่ในสภาพจราจรที่ซับซ้อนได้ด้วยค่ะ ถามว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยใช้ได้จริงหรือเปล่า จริง ๆ แล้วนะแจนจะบอกว่าแจนได้มีโอกาสไปลองนั่งมาแล้วทุกคนรู้สึกดีมากๆ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าความรู้สึกของแจนนะ ที่ได้นั่งและได้ลองขับเป็นยังไงค่ะ เอาละค่ะทุกคนคะ ตอนนี้แจนก็อยู่กับพี่ไปออโต้ไลฟ์นะคะ พี่ไบจะเป็นคนขับรถให้นะเนื่องจากแจนแอบกลัวนิดหน่อย
ครับ เอ้ยตอนขับเนี่ยผมรู้สึกว่าพวกหนึ่งคือพวงมาลัยมันเบาแล้วก็มันเป็นรถที่แม้ว่าใหญ่แต่ว่าควบคุมง่าย
เรามาถึงจุดเด่นของรถคันนี้แล้วนะคะ เรากำลังจะมาลองดูการจอดรถอัตโนมัติ เดี๋ยวพอผ่านตรงนี้นะคะทุกคน
ครับ
เราจะสามารถปรับได้เลย โดยการที่หน้าจอก็จะมี message เด้งขึ้นมาให้นะคะ
You route
and then start โอเค นี่นะคะ มันก็เริ่มแล้วนะคะ
แล้วก็ปล่อยเบรกปล่อยคันเร่ง ผมไม่ต้องทำอะไรมันเลย ไอ้นี่มันมีรถสวนดูรถสวนดูที่ทำงานดูที่ทำงานดูที่ทำงาน
มันโลภ
เฮ้ยหลบว่ะ คือระบบที่มันแตกต่างมันแตกต่างจากระบบอื่นต้องไปถึงหน้าช่องจอดแล้วกด มันถึงจะถอยเข้าแต่เนี้ย มันจดจำรูทไว้เลยว่าเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยเราก็กดตั้งแต่ลงทางลงมาจนถึงที่จอดอ่ะ
แปลว่ารถคันนี้สามารถจดจำที่จอดรถได้ค่อนข้างไกล แต่ก็แอบเสียดายนิดนึงนะมันน่าจะสามารถขับออกให้เราได้ด้วย เพราะมันเหมือนแบบขับเข้ามาได้ทางเดียวใช่ไหมคะ
เออเนาะ
ที่จอดเราว่างเหมือนเดิมนี่นะคะ จุดที่เป็นดาวเห็นไหมคะทุกคน
แต่ผมก็เชื่อว่าเขาเซตมาได้แบบแม่นยำมากๆนะเพราะตั้งแต่ที่เรากดสตาร์ทถึงตรงเนี้ยผมยังไม่ต้องทำอะไรกับมันเลย
เป็นไงคะประสบการณ์
เวอร์เวอร์นิดหน่อยแต่ผมว่าผมมั่นใจในระบบไอ้ตัวเนี้ย
โอเคอะทุกคน ตอนนี้แจนจะ ลองนะคะ เฮ้ยพวงมาลัยเบาจริง เจนควรออกมาถนนใหญ่เหรอ
ได้
ไม่เอาอะ
แต่มันขึ้นยากหน่อยฮะนี่
โอ้เฮียเฮียเฮียนี่นะคะทุกคนพอแจนกดปุ๊บนะคะ start auto park นี่ มีความไวอยู่เหมือนกันนะคะ เวลาถอยให้เนี่ย ตอนนี้คือเท้าแจนก็ไม่ได้โดนอะไรเลย มือก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็แอบตื่นเต้นนะ
มั่นใจในระบบเรามั่นใจในระบบนะ
ไม่ได้ไม่มั่นใจในตัวเอง เมื่อกี้ไปทดลองมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าแจนเนี่ยไม่ได้ขับออกถนนใหญ่ เพราะว่าแจนเองก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกัน เพราะรถคันนี้เป็นเหมือนแบบ sizing รถตู้มันค่อนข้างใหญ่มากๆเลย แจนก็แอบกลัวเนื่องด้วยจากฝั่งพวงมาลัยการขับเนี่ยมันอยู่ที่ฝั่งซ้ายมันไม่ได้เหมือนของบ้านเราใช่ไหมคะ ก็เลยได้ลองแบบอยู่ในพื้นที่ของที่จอดรถนะคะ แล้วก็ลองว่าการที่มันสามารถจอดอัตโนมัติเนี่ยความรู้สึกเป็นยังไง ระบบค่อนข้างแม่นยำแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันสามารถทำได้ค่อนข้างไวมากๆ ฉลาดมากๆเลยค่ะ ส่วนเรื่องของการที่เหมือนแบบจดจำที่จอดรถได้อะคือรถทั่วไปอะมันจะต้องมาจุดที่เราจำจุดที่จอดก่อนอะแล้วก็กดใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยมันสามารถทำตั้งแต่ชั้นบนลงมาชั้นล่าง สมมติจันแบบเมมไว้ว่าจอดรถที่ B4 อะแล้วลงมาชั้น B1 ใช่ไหมคะ มันก็จะขับเองอัตโนมัติจาก B1 ลงมา B2 ลงมา B3 ลงมา B4 ทำให้เลย โดยที่แบบมันไม่ต้อง จับพวงมาลัยแล้วอะตอนนี้นะคะก็เปิดโหมด NGP เรียบร้อยแล้ว ก็คือเรียกว่า Navigate Guided Pilot ก็คือระบบนำทางอัตโนมัตินะคะ รถจะรู้ทันทีถ้าสมมติว่าเราใส่เรียกว่าอะไรอะใส่ destination จุดหมายปลายทางของเราเรียบร้อยนะคะ รถก็จะนำทางให้เรา ซึ่งตอนนี้จันกำลังไป Aero HT นะคะ ไปดูรถบินได้นี่ ซึ่งเขาอะไม่ได้ขับเลยอะคือแบบตอนนี้คือรถขับเองหมดเลย แต่เขาแค่ต้องเอามือจับแบบพวงมาลัยในการประคอง เท้าก็คือเอาออกมาได้เลย ดูนะ ถ้าสมมุติว่ามันขับเองมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะมีเส้นสีฟ้าขึ้นมาแบบนี้ อยากจะแชร์ประสบการณ์มากค่ะ กับการนั่งรถที่มันเป็นรถขับเองนะหรือว่าเรียกว่า self driving car นะคะ คือมันไม่ได้ถึงขั้นแบบไม่มีคนหลังพวงมาลัยเนาะ มันมีคนอยู่หลังพวงมาลัย แต่ว่าเขาแค่ประคองพวงมาลัย ที่เหลือนะคะรถก็จะเป็นตัวที่แบบคำนวณทุกอย่างเองหมดเลย คือถามว่านั่งเรารู้สึก smooth ไหมรู้สึกดี smooth มากๆ ปกติเวลาเปลี่ยนเลนเราจะค่อยๆเปลี่ยนใช่ปะแต่อันเนี้ยมันก็คือพอมันรู้ว่ามันจะต้องไปทางซ้ายแล้วมันก็เปลี่ยนเลนเลย มันอาจจะแบบมีแบบฉุบฉับบ้างนะคะ อาจจะให้ความรู้สึกไม่เหมือนคนบ้าง แต่ว่าโดยรวมถือว่าทำได้ค่อนข้างดีมาก จริงๆแล้วขับรถมันไม่ใช่เราคนเดียวอะมันคือทุกคนที่อยู่บนท้องถนนดังนั้นมันก็ต้อง safety ทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ย เขานั่งสบายเลย เขาแค่จับพวงมาลัยไปเรื่อยๆ แล้วรถก็ขับไปเรื่อยๆ ดีนะ เว้นระยะดีมาก แล้วก็แบบมันไม่ได้แบบไปเจาะตูดใครเลยอะก็ถือว่าการขับขี่แบบมีมารยาทมากๆนะ ตอนนี้เดี๋ยวจะต้องยูเทิร์นละ เดี๋ยวจะให้ดู มันติดไฟแดงพอดี รถมันก็ขึ้นมาเลยว่า stop and wait เดี๋ยวรอดูนะคะว่าถ้าเป็นไฟเขียวแล้วเนี่ย รถมันจะไปต่อเองหรือเปล่า เขียวละ keep driving ไปละเนี่ยเขาก็เห็นไหม เขาจะไว้ดูเขาไม่ได้จับพวงมาลัยรถกับรถเอง คือจริงๆอ่ะมันก็ต้องบอกตามตรงว่ามันไม่ใช่แค่แบบเรื่องของความฉลาดของรถยนต์นะมันคือเรื่องของแบบ ผังเมืองด้วยการที่รถไฟทุกอย่างมันสามารถคุยกันได้อะมันคือรวมๆของทุกอย่างเลยนะคะระบบเขาน่าเชื่อถือมากๆเพราะนี่นั่งมาไม่ได้ขับเลย เขาขับแบบรถขับเองหมดเลย XPENG นะคะเปิดตัวรถไฟฟ้าครั้งแรกปี 2016 ชื่อว่า XPENG Motor 1.0 ต่อมาในปี 2018 ค่ะ ก็ได้ผลิตรถไฟฟ้า SUV ออกมาในรุ่น XPENG G3 นะ ที่สร้างกระแสในระดับหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับน้องใหม่นะคะ และในปีที่แล้วค่ะ เขาก็ได้ออกรุ่นใหม่ XPENG G6 เรียกว่าคู่แข่งหรือว่าคู่ปรับของ Tesla Model Y เลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเขาเปิดตัวในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชิปเซ็ตที่ใช้ในรถคันนี้ก็คือ Dual NVIDIA Orin X นะคะ อย่างที่เราเห็นกันบ่อยๆ ชิปของ NVIDIA เนี่ยมีชื่อเสียงมากๆ รับประกันอยู่แล้ว ซึ่งมีเซ็นเซอร์มากถึง 31 ตัว แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่มีการนำ LiDAR นะคะมาใช้ถึง 2 ตัว จริงๆ แล้วเนี่ย LiDAR เนี่ยเป็นระบบตรวจจับระยะที่มีความแม่นยำสูง แต่ราคาเนี่ยค่อนข้างแพง จะเห็นว่าในปัจจุบันนะคะท้องถนนประเทศไทย XPENG G6 เนี่ยก็เริ่มมีความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะค่ะ ดีไซน์นะคะจากที่เห็นจะมีความมินิมอลมาก เน้นการใช้งานเป็นส่วนใหญ่ แต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่ใส่ใจเรื่องของการดีไซน์นะ รับประกันด้วยชื่อจวนมาโลเปสค่ะ ตำแหน่งของเขาคือ Vice President Design Center คนล่าสุดของ XPENG ดีไซเนอร์รถคนนี้นะคะมากประสบการณ์มากๆ เขาอะดูแลทั้ง Lamborghini Audi Ferrari และ BYD โดย philosophy หลักนะคะของการดีไซน์รถเนี่ยก็คือ XPENG Pure Ultimate แล้วก็ Pioneering ค่ะ เอาละค่ะ ถึงรุ่นที่เขาเพิ่งเปิดตัวสดๆ ร้อนๆเลยดีกว่า เป็นช่วงที่หลายคนอาจจะรอคอยหรือเปล่า แจนจะแอบพรีวิวนะคะ รถคันใหม่ของ XPENG ให้ดู แจนได้ไปลองนั่งมาแล้วกับพี่ซีรถคันนี้คือ X9 ค่ะ เป็นรถตู้ไฟฟ้าที่หรูหรานั่งสบายสุดๆ เลยล่ะค่ะ
เฮ้ย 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 เดี๋ยว เฮ้ย จะนอนราบอยู่แล้วทุกคน พับตัวนี้ขึ้นมา ปึ๊บ เป็นเบาะทุกคน คือพับ อันนี้พับทบที่1นะคะ แล้วก็กางออกมาเพื่อเป็นที่นั่งด้านหลัง โอ้ย พอเพิ่มมากๆทุกคนจะห้ามใจลำบากมากเพราะทุกคนเห็นแบบการพับเบาะแบบไฟฟ้าแล้วกางออกมาอย่างสง่างามสุดแสนจะผู้ดีโดยที่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่ไม่เคยมาพับเบาะด้านหลังเองเลยเพราะว่ามันใช้แรงในการสตันเยอะเล็บจะหักกับทุกอย่างอะไรแบบเนี้ยคุณเห็นสิ่งนี้คุณห้ามใจยากมากๆอะที่จะแบบไม่เปลี่ยนรถ <laughs> อยากได้ คือความเชื่อมโยงก็คือว่าพี่กดให้เลื่อนเบาะนี้นะมันฉลาดพอที่มันไปเลื่อนเบาะข้างหน้าก่อนด้วยอะ ขอดิฉันเข้าไปนั่งก่อนนะคะ บ๊ายบายคุณผู้ชม จริงๆอะรถตู้แบบเอาผาดอะมันก็ปรับนอนได้นะแต่ว่าสเปซด้านหลังพอเราถอยมาเยอะๆแล้วใส่ของหรืออื่นๆอะมันก็อาจจะไม่ค่อยเหลือแต่อันเนี้ยพอนั่งอยู่ตรงเนี้ยเอาจริงๆนะ มันให้ความเป็นเหมือนรถเก๋งที่มีความยาวออกมา มันไม่ได้ให้ความรู้สึกว่า headroom มันมีความเป็นรถตู้อะนึกออกไหมช่วยเหยียบเบาะหน้าหน่อยได้ไหมคะมันจะไม่มีอีกต่อไปเพราะอะไรรู้ปะ ด้านข้างข้างหลังนี้มันมีปุ่มทุกคน นี่ อุ๊ย ตัวใหญ่ เกือบสวยอยู่แล้วเชียว
อย่างที่บอกค่ะว่า XPENG นะไม่ได้หยุดแค่พัฒนารถไฟฟ้าเท่านั้น แต่เขายังพัฒนาต่อยอดไปถึงเทคโนโลยีที่มีความล้ำสมัยอย่างรถบินได้หรือว่า flyingcar ค่ะ ที่ทุกคนอาจจะเคยเห็นจากหนังไซไฟนะอย่าง Blade Runner ค่ะ ตอนนี้เกิดขึ้นจริงแล้วทุกคน ในปี 2020 ค่ะ เหอเสี่ยวเผิงได้เข้าซื้อบริษัทหุยเทียน Aerospace Technology นะคะ โดยเฉาเตอรี่ค่ะ และเปิดตัวเป็นบริษัทใหม่ภายใต้ที่ชื่อว่า XPENG AeroHT ผลิตเกี่ยวกับรถบินได้โดยเฉพาะเลย ซึ่งจริงๆนะคะก็เป็นเหมือน partner กันนั่นแหละ เพราะว่าเฉาเตอรี่เนี่ยเขาก็ยังคงหน้าที่เป็นประธานบริษัทเหมือนเดิมนะคะ โดยบริษัทนี้นะคะมีการระดมทุนถึง 500 ล้าน USD เลยล่ะค่ะ และสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดนะคะ คือแจนเนี่ยได้ไปเยี่ยมชมบริษัท AeroHT ได้เห็นรถบินได้ของเขาตั้งแต่รุ่นแรกๆ จนถึงรุ่นปัจจุบันเลยล่ะค่ะ ตอนนี้ตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าข้างหลังแจนนี้ก็จะมีรถบินได้เยอะแยะมากมาย ตั้งแต่ T1 X1 แล้วก็ X2 นะคะ ซึ่งเป็นรถยนต์บินได้นั่นเอง หน้าตาเหมือนเฮลิคอปเตอร์ทุกคน ทุกคนคะตอนนี้แจนกำลังอยู่บนรถบินได้นะคะของ XPENG นะคะ X2 นั่นเอง ข้างหน้าเราก็จะมีจออยู่อันนึงแบบนี้ แล้วก็มีจอตรงกลางเอาไว้ควบคุมนะคะ มีจอข้างๆ ข้างบนก็จะมีปุ่มเห็นปะปุ่มอะไรก็มี สตาร์ทเลยได้ปะคะ ที่น่าตื่นเต้นไปกว่านั้นนะคะ คือแจนอะได้ไปลองขับรถบินได้ด้วยทุกคน <laughs> แต่มันเป็นแค่ flight simulator เท่านั้นค่ะ มันเป็น feeling ของการขับแหละ แต่การขับครั้งนี้นะคะ มันเป็นการขับที่ใส่แว่นตา VR ก็จะได้ประสบการณ์ที่เหมือนจริง คล้ายจริงมากที่สุดเลยละกัน ความรู้สึกมันเท่มาก ตอนที่ลงมารู้สึกว่าชีวิตนี้นะ ต้องได้ขับรถบินได้สักครั้งหนึ่งอะทุกคน เฮ้ยแต่อยากจะบอกว่าเขาชมด้วยนะว่าเราเป็นคนขับดีอะ ถามว่ารถบินได้ในความคิดของหลายๆคนนะอาจจะเป็นรถที่ติดปีกใช่ปะเป็นหน้าตารถที่มีปีกและบินได้ แต่จริงๆอะรุ่นแรกๆมันหน้าตาเหมือนเฮลิคอปเตอร์เลยค่ะ เหมือนโดรนเลยแบบนี้เลย แต่รุ่นหลังๆเนี่ยเริ่มคิดเป็นรถแล้วค่ะ เป็นรถตู้ คือเขาเคยเล่าให้ฟังนะว่าความยากของรถบินได้คือ จะทำยังไงให้เราสามารถเก็บปีกทั้งหมดของรถอะให้มันอยู่ในรถคันเดียวได้ ว่าง่ายๆรถกับเครื่องบินอะมันจะต้องรวมกันอยู่ในคันเดียว เขาอะก็เลยปล่อยรถที่หน้าตาเหมือนรถตู้ขึ้นมานะ แล้วก็สามารถแยกส่วนออกมาได้ ข้างในเป็นรถ ข้างหลังคือส่วนเติม แล้วก็พับปีกเก็บไปทั้งหมดนะ เขาก็เพิ่งปล่อยออกมาไม่นานมานี้เอง แล้วก็ได้บินขึ้นไปให้ดูแล้วล่ะค่ะ นอกจากการทำตามความฝันแล้วนะคะ แนวคิด flyingcar เนี่ยก็ยังพัฒนามาเพื่อแก้ไขปัญหาจราจรติดขัดด้วยนะ โดยเฉพาะในเมืองใหญ่และลดการใช้ถนน บางคนอาจจะคิดว่าเวอร์เกินไปหรือเปล่าเนี่ย แต่ปัญหารถติดอ่ะมันเรื่องใหญ่จริงๆนะทุกคน แล้วถ้าเราอยากแก้ปัญหาเรื่องนี้ต้องทำยังไง สร้างถนนใหม่ก็คงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ แก้ผังเมือง โอ้โห กว่าจะเสร็จไม่รู้จะไปแก้ได้ตอนไหน แก้รถติดได้จริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าจะแก้ถึงขั้นนี้แล้วนอกจากนี้ค่ะยังช่วยแก้ปัญหาการพัฒนาเมืองแบบไร้ทิศทางด้วยนะ ว่าง่ายๆคือการเมืองมันกระจายเป็นหย่อมๆไม่ต่อเนื่องกันทำให้ถนนน่ะมันเข้าไปไม่ถึงในพื้นที่ใช่ไหมคะถึงรถบินได้จะเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า แต่อย่างที่เรารู้กันว่าการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างแบบนี้อาจจะต้องใช้เวลา แล้วก็อาจจะนานกว่าการพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้หรือเปล่านะด้วยความที่เขาเนี่ยทำงานร่วมกับ XPENG Motor รถบินได้คันนี้ก็เลยจะเป็นรถไฟฟ้าที่ไม่สร้างมลพิษด้วยค่ะ ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ ที่ได้ลองไปเห็นมาด้วยตา แล้วก็ได้ลองขับแบบ Test Simulator นะคะ ส่วนตัวแจนนะ หวังว่าสิ่งเหล่านี้จะสามารถเป็นไปได้จริง อยากเห็นภาพอนาคตเหมือนกันนะคะว่าถ้ามีรถบินได้อยู่บนฟ้าเยอะๆ จะเป็นยังไง มันคงมีมาตรการการบินหรือการควบคุมหลายๆอย่างแจนเชื่อว่าปัจจุบันหลายๆประเทศเนี่ยก็มีกฎหมายที่รองรับ self driving หรือว่าการขับขี่แบบนี้แล้ว แต่บางประเทศเนี่ยก็ยังไม่รองรับ แต่เหอเสี่ยวเผิงนะคะ ใน interview ของพี่ซีเนี่ยเขาก็ได้พูดแหละว่าอนาคตต่อไปจะขยายไปหลายๆประเทศแน่นอนนะคะ ทริปนี้เป็นทริปที่ตื่นเต้นมากๆที่แจนได้ลองไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆ ได้ลองทำอะไรที่ตัวเองไม่เคยทำซึ่งประเทศจีนอะพวงมาลัยคนละฝั่ง แล้วกว่าจะได้ขับอะไม่ใช่ว่าจู่ๆไปขับได้นะ คุณจะต้องมีใบขับขี่นะ ซึ่งใบขับขี่สากลไม่สามารถใช้ได้ในประเทศจีนนะทุกคน แจนจะต้องไปอบรมก่อนที่จีน 3 ชั่วโมงกว่าๆกว่าจะได้ใบขับขี่มา ซึ่งใบขับขี่นั้น 3 ชั่วโมงเพื่อมานั่งลองขับรถแค่ 5 นาทีทุกคน ซึ่งมันเป็นอะไรที่ทุ่มเทที่สุดแล้วที่แจนแบบอยากลองทำอยากให้ทุกคนได้รู้ว่า feeling ของการนั่งรถแบบนั้นนะมันเป็นยังไงนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้แจนแล้วก็ทีมงานceemeagainทุกคนด้วยนะคะ